ทาง Prime Video นะคะ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มวิดีโอสตรีมมิ่งของ Amazon บริษัทอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่ของโลกนะคะ ประกาศบอกว่าเดี๋ยวจะปล่อยสารคดีเกี่ยวกับเมลาเนียทรัมป์ว่าที่สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐออกมาในเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งสำหรับโปรเจกต์นี้ค่ะ ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่ว่าเป็นตัวของเมลาเนียทรัมป์ว่าที่สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งนะคะ ที่จะมานั่งในตำแหน่ง Exclusive Producer ซึ่งตามตำแหน่งแล้วนั่นเท่ากับว่าเมลาเนียก็จะมีสิทธิ์ในการควบคุมการตัดต่อสารคดีที่มีกำหนดเปิดตัวเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ และแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งในช่วงปลายปีนี้ค่ะ เบื้องต้นทาง Amazon Prime ยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้นะคะ บอกแค่ว่าตั้งหน้าตั้งตารอที่จะแชร์เรื่องราวที่ไม่ซ้ำใครให้กับผู้ชมนับล้านคนทั่วโลก อย่างไรก็ตามฝั่งเมลาเนีย แล้วก็ว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้เป็นสามียังไม่ได้ออกมาแสดงความเห็นใดๆต่อโปรเจกต์นี้ ซึ่งเริ่มถ่ายทำตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วค่ะ โดยผู้ที่จะมากำกับสารคดีเรื่องนี้คือเบรต แรดเนอร์ที่เคยถูกกล่าวหาว่าล่วงละเมิดทางเพศผู้หญิง ซึ่งรวมถึงนักแสดงหญิงโอลิเวียมัน แต่ว่าทนายความของแรดเนอร์ยืนกรานปฏิเสธนะคะ สารคดีเรื่องนี้จะเป็นโปรเจกต์ล่าสุดของเมลาเนียทรัมป์ที่เพิ่งออกหนังสืออัตชีวประวัติเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว และกลายมาเป็นหนังสือขายดีของ New York Times และ Amazon รวมถึงสะท้อนให้เห็นถึงสายสัมพันธ์ระหว่างทรัมป์กับเจฟ เบซอส เจ้าของ Amazon อีกด้วยค่ะ ทั้งนี้ทรัมป์อย่างที่บอกไปก็คือมีกำหนดที่จะเข้าพิธีสาบานตนในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ ซึ่งเราจับตาพิธีนี้กันนะคะ โดยที่นับตั้งแต่หมดวาระสมัยแรกในปี สองพันสิบเจ็ด เมลาเนียก็ปรากฏต่อสาธารณะ หรือว่าออกงานพร้อมกับทรัมป์แค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้น และสื่อสหรัฐหลายสำนักก็ตั้งข้อสังเกตว่าเธออาจจะไม่กลับไปอยู่ที่ทำเนียบขาวแล้วค่ะ
So all over the country, I hear it's all red.